สวัสดีครับ มาทดสอบให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้คือ เอส สอง นะครับ เอส สอง โอเค มันไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ผ่านโหลด นี่ ตอนนี้โหลดที่ จุดสามแอมป์ว่านั้นนะครับ ไฟก็อยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด สวิงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่สามารถต่ำกว่านี้แล้ว ต่ำกว่านี้หมายถึงว่า LNB ไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับ ก็น่าจะจบที่ตรงนี้ ชัดเจนนะครับ เอส สอง นะครับ มันคือตัวนี้นะครับ ครับ อันนี้ เอส สอง เอ็กซ์ นะครับ ชัดเจนนะครับ โหลดได้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์ สบายๆนะครับ ก็แรงขึ้นนะครับ โวลต์ก็แข็งแรงขึ้น หมายถึงโวลต์จะไม่ตกมากกว่านี้แล้วครับ ได้ประมาณนี้ครับ ตัดตกมากกว่านี้เรียกว่าตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะครับ มันไม่ตกแล้วแต่มันตัด เอ่อ ลองดูนะครับ เนี่ยตัดเลยนะครับ ไม่ได้ตกเลยตัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด โวลต์ อีกนิดนึง เนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า แถวๆนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณเอาอ่ะจุดห้า ดีสุดของเขาแล้วนะครับ ได้ที่ สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์ หมายถึงว่า จะไม่มีปัญหาเรื่องไฟเลี้ยง LNB ไม่พอนะครับ โอเค ชัดเจน สวัสดีครับ